สำหรับคนที่รับประทานอยู่ก็ทานไปเรื่อยๆก่อนนะ ในช่วง3วันภาวนาบูชาพระกโลนก็มีญาติโยมหลายท่านนะก็ทำบุญถวายอาหารกัน พึบพับเลยนะ <laughs> ก็เรื่องอาหารนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะทำให้เรามีเรี่ยวแรงมีกำลัง ที่จะเจริญสติภาวนาเพื่อให้อาหารใจกับร่างกายอีกทีหนึ่งนะ จากการให้อาหารกาย ก็มาสู่การให้กับอาหารใจด้วยการเจริญสติภาวนานะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะที่ทำบุญถวายอาหารในช่วง3วันภาวนานี้ด้วยนะ เราจะเห็นว่าในช่วงที่หลวงพ่อทองอยู่นะ เวลาที่เปิดเทปอะไรเนี่ยเวลาที่ท่านแสดงธรรมที่ไหนท่านก็บอกไม่ต้องเอามาเปิด <laughs> ของหลวงพ่อไม่ต้องเอามาเปิดนะเปิดหลวงพ่อเทียนอย่างเดียวก็พอแล้ว นะตอนที่ท่านยังอยู่นะรูปภาพต่างๆของหลวงพ่อทองนี่ท่านก็ไม่ต้องเอามาโชว์ไม่ต้องเอามาตั้ง <laughs> ตั้งแต่รูปหลวงพ่อเทียนก็พอนะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ท่านอยู่เราจะไม่เห็นเลยบางคนก็พยายามหา รูปหลวงพ่อทองอยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอ <laughs> มีแต่รูปหลวงพ่อเทียนทั้งวัดเลยนะ ธรรมะก็มีแต่เสียงของหลวงพ่อเทียนนะ ท่านหลวงพ่อทองแล้วก็นับถือหลวงพ่อเทียนอย่างสูงนะท่านบอกว่าเอาหลวงพ่อเทียนก็พอแล้วนะหลวงพ่อนี่ไม่ต้อง <laughs> นะเราเป็นลักษณะของหลวงพ่อทองของเรานะ ในช่วงเช้าวันนี้นะก็จะมี พระอาจารย์ปิยาชาติพระอาจารย์ธวัชชัยแล้วก็พระอาจารย์อาทิตย์ ก็จะร่วมกันนำพาการปฏิบัติในช่วงเช้าแล้วก็ในขณะที่เรากำลังปฏิบัติก็อาจจะมีการพูด ธรรมะพูดแทรก แนะนำเรื่องการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆนะขณะที่พูดแทรกนะเราก็สามารถที่จะยกมือเคลื่อนไหวไปด้วยได้นะ ก็เป็นในช่วงเช้านะเดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงเย็นก็จะชี้แจงให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าจะมี รายการยังไงบ้างนะ สำหรับช่วงเช้านี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ นำอาหารไปถวายช่วยจัดอาหารถวายแล้วก็ช่วยงานการต่างๆไปในวัด รับพรกันจ้ะ